ครับ ต่อไปจะเป็นการอธิบาย รายละเอียด Single Line Diagram ของสถานีเครื่องช่วยเดินอากาศสนามบินสุวรรณภูมินะครับ จะเริ่มจากสถานี AFL หรือ Powerhouse เป็นสถานีจ่ายไฟของการท่านะครับ ที่ต้นทางจะมีเบรกเกอร์ 2 ตัวที่ตู้ MDB ของการท่า จ่ายไฟให้กับหม้อแปลง 2 ชุด เพื่อที่จะแปลงไฟจาก 380 โวลต์เป็น 4,100 โวลต์นะครับ มาเข้าที่ตู้ Ring Main Unit เพื่อที่จะจ่ายไฟให้กับสถานี Glide Slope และ Localizer นะครับ ที่สถานี Localizer นะครับ จะรับไฟ 4,100 โวลต์ เข้ามาที่ load break นะครับ แล้วก็จะจ่ายไฟให้กับหม้อแปลงเพื่อที่จะ step down จาก 4,100 โวลต์ลงมาเหลือ 220 โวลต์เป็นไฟ single phase จ่ายไฟให้กับสถานี Localizer สถานี Localizer ก็รับไฟเข้ามาก็จะผ่าน ATS ATS ก็จะมี gen จ่ายเข้ามากรณีไฟฟ้าดับ gen ก็จะสตาร์ทและจ่ายไฟเข้าสถานีแทนนะครับ ที่ตู้ MDB สถานี Localizer ก็จะจ่ายไฟให้กับ Load Center LP1 เป็น Line Emergency แล้วก็จะจ่ายไฟให้กับ UPS 1 UPS 2 UPS 1 ก็จะจ่ายไฟให้กับ Source 1 ของ STS ทั้ง 2 ชุด ส่วน UPS 2 ก็จะจ่ายไฟให้กับ Source 2 ของ STS ทั้ง 2 ชุด Output ของ STS 1 ก็จะจ่ายไฟให้กับตู้ Load Center LP2 และ STS 2 ก็จะจ่ายไฟให้กับตู้ Load Center LP3 ส่วนที่สถานี Glide Slope ก็จะรับไฟมาจากสถานี Powerhouse ของการท่าเช่นเดียวกับ Localizer นะครับ โดยรับไฟเข้ามาที่ Load Break แล้วก็ step down แรงดันโดยผ่านหม้อแปลงจาก 4,100 โวลต์เป็น 220 โวลต์ single phase เข้ามาที่สถานี เข้ามาที่ตู้ MDB ที่สถานี glideslope จากตู้ MDB ก็จะจ่ายไฟให้กับตู้ LP1 ซึ่งเป็น line normal และจ่ายไฟให้กับ UPS 1 และ UPS 2 UPS 1 จะจ่ายไฟให้กับซอส1ของ STS 1 และ STS 2 ส่วน UPS 2 ก็จะจ่ายไฟให้กับซอส2ของ STS 1 และ STS 2 Output ของ STS 1 ก็จะจ่ายไฟให้กับ Load Center LP2 และ STS 2 ก็จะจ่ายไฟให้กับ Load Center LP3 ครับ นี่ก็เป็นรายละเอียด Single Line Diagram ของสถานีเครื่องช่วยสุวรรณภูมิครับ